รีวิวแอปแต่งวิดีโอมินิมอล
Night, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't
สวัสดีค่ะ พี่ปุ้มค่ะ ปุ้มสร้างภาพสอนแต่งรูปคุมโทน รีวิวแอป ให้ง่ายและสนุกยิ่งขึ้น
สาวๆ ที่ชอบปรับแต่งวิดีโอให้ดูมินิมอลน่ารักน่ารักต้องลองแอปนี้เลย ใช้ฟรีไม่ติดลายนะ
ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปุ้มสร้างภาพได้ทุกช่องทางนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แต่งรูปอัปเดตใหม่ๆค่ะ
อันดับแรกเลยดาวน์โหลด AirVid App หลังจากนั้นกดเข้าไปที่แอปได้เลย ก่อนที่เราจะแต่งวิดีโอให้เราไปที่การตั้งค่า ปิดลายน้ำเพื่อเวลาที่เราบันทึกวิดีโอออกมาจะได้ไม่ติดลายน้ำค่ะ กดตรงที่สัญลักษณ์บวกเพื่อเพิ่มวิดีโอเข้ามานะคะ วิดีโอเราสามารถเพิ่มได้ไม่เกิน สิบ นาทีค่ะ กดถัดไปได้เลย เข้ามาในแอปจะมีฟังก์ชันต่อง่ายๆ ให้เลือกใช้ ฟิลเตอร์มีหลายโทนค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ ปรับลดความเข้มตามชอบได้เลย
Just so stunning.
หรือกดค้างที่ฟิลเตอร์เพื่อเพิ่มหรือลดความสว่างอุณหภูมิและอื่นๆของวิดีโอนั้นค่ะ ฟังก์ชันกรอบสาวๆที่ชอบมินิมอลหรือออกสไตล์ฟิล์มนิดๆทำ intro vlog หรือลง ไอ จี Story TikTok ต้องลองค่ะ น่ารักมาก
You, you.
ฟังก์ชันเทคมีให้เลือกน่ารักน่ารักเยอะเลย หรือจะออกแบบเองก็ได้นะคะ กดไปที่ Customize ค่ะ นอกจากนี้เขามีฟังก์ชันตัดต่ออื่นๆ ใส่เพลง เลือกขนาดเป็นต้น ส่วนวิธีการบันทึกให้กดบันทึกด้านบน รอแอปประมวลผลเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวอย่างวิดีโอที่แต่งจากแอป AirVid
Oh, light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night.
Come around, round the town.
เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ อย่าลืมลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือติดข้อสงสัยตรงไหน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอให้มีความสุขและสนุกกับการแต่งภาพขอบคุณและสวัสดีค่ะ
I've been feeling nothing lately when without you.